ผมนี่ X Y Z อะ
อ่ะมันมันมันมีทัวร์มาออกมาให้สมัครแล้วเหรอ
ต้องไปแข่งเรา
แต่พี่มองสมมติเราออฟไลน์พวกผมไปไม่ได้ทำไง สมมติผ่านเข้าไป
หาไปไม่ได้คืออะไร
สมมติว่าพวกผมผ่านเข้ารอบออฟไลน์ไปอยู่จังหวัดอยู่ภาคเหนืออะไรเงี้ย
อ่ะมึงก็ต้องมาดิ
ไม่เหรอ
มาเลยของกรุงเทพมาจากเชียงใหม่
มันมีค่ารถให้ค่าได้เข้าอ่ะ
อันนี้มันรายการใหญ่แต่อันเนี้ย
อันนี้น่าจะไม่มีไม่มี
มึงต้องคิดก่อนมึงต้องถามตัวเองก่อนว่าถ้าเกิดเข้ารอบได้มึงจะแข่งมึงจะแข่งได้ไหมมึงต้องถามตัวเองก่อน
แต่ลพบุรีเขาใกล้กรุงเทพอะ
มาภาคเหนือพอดี
ผมอยู่ใน
ผมอยู่แม่สาย
ผมอยู่ในเมือง
จะน่าน้องย้ายไปเชียงรายเนี่ย
กรุงเทพ
ย้ายบ้านเลย
ย้ายมาดิ
ย้ายมาทำทีมมากเลย
ตายสอง
แฟร์แฟร์ภาคเหนือเลยเนี่ย
แต่ภาคเหนือ พี่มองเล่นเซิร์ฟอะไร พี่มองเล่นเซิร์ฟอะไร
ฮะ
พี่มองเล่นเซิร์ฟ
เรื่องของพี่คนเดียว
สามครับ
อ๋อมายุ่งกับพี่ บ้าช่วงนี้พี่ต้องแจกของ
อย่ามาอยู่
อะไรยังได้เป็นโรคอะไรเป็นโรคอะไร นอนต้องยังได้
นอนแล้ว
โอ้ โอ้ผมลงไปเจอแกนลงหินเลย
My heart's beating faster, I know what I'm after. I've been standing here my whole life, everything I've seen twice. Now it's time I realize it's spinning back around now. On this road I'm crawling.
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เอาพี่พี่มองตา
ล่ะ เหี้ยล่ะ
เอ้ยมันมันดันออกมา มันดันออกมาแล้วตัวหนึ่งนะซ่องหลี นี่เดี๋ยวเดี๋ยวล็อกเดี๋ยวล็อกให้ มิงเดี๋ยวล็อกให้เดี๋ยวมิงเดี๋ยวล็อกให้ ตายปะตายปะ
ตำรวจตายหนึ่ง
สวย ขึ้นตำรวจ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไม้จุดเกิด
ตายตายรอบที่หนึ่งตายรอบที่หนึ่ง
เนี่ยหลังรถเมย์อ่ะ
ตาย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 
สวยมาก
เซฟโลแล้วเซฟ
รถคันหนึ่งอะตรงถังขยะ
เอ้ยหน้าไฟมีเพื่อนคนอยู่รั้ว
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ใช่ครับห้าเก้าครับห้าเก้า
ตาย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 หนึ่งตายหนึ่ง
โล่ด่วนโล่โล่แค่นี้ ขอโล่นะ
แต่ว่าตอนนั้น
ตายตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง ไอ้เหี้ยโคตรแหลกเลย
กูจะกูจะเห็นกูโล่
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
มันไปได้หรอไม่รู้อ่ะ มันไปอ๋ออยู่ด้าน
ตายตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
หน้ามืดเลยไอ้แบงค์เดี๋ยวกูเก็บ
ตายตายตายเวทตาย ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เออ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายตายตาย
ไอ้ไนท์
ตายหนึ่งตายหนึ่ง